อืม มี jump scare ด้วยเหรอเนี่ยอืม น่าสนใจ กดเข้าไปเล่นเลยละกัน เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้พบกับผม Jonatan47 นะครับผมแล้ววันนี้เสียงของผมมันก็จะ แบบว่า ดูหล่อดูเท่ไปหน่อยครับผมเออ ซึ่ง วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผม แล้ว เกมที่เด็กน้อยปัญญาอ่อนเอ๋อแดกเกมเมอร์นะครับที่จะเข้ามาเล่นกันเนี่ย แม่ง นะ
Okay.
ก็ เดี๋ยวเราไปเล่นใน map นี้กันเลยนะครับเป็น map ของ คุณป้าหรือว่าคุณปู่กันแน่วะเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะเป็นคุณป้านะครับผมที่ เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรที่ม้วนผมอะครับ คงจะไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะเอาที่ม้วนผมหรือว่า อะไรพวกเนี้ยมาอยู่บนหัวหรอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เราจะเอาเป็นโหมด Easy ก่อนนะครับผม มา มาอีป้ามึงมาเลย อีห่าเอ้ย อืม ตอนนี้มันบอกว่าให้เราไปค้นหาคุกกี้วันคริสต์มาสนะครับผม โอเค จัดไป โอเค เรามาถึงคุกกี้แล้ว อ๋อนี่มันรูปอีป้านี่เอง อีป้าหรืออีลุงกันแน่วะ หรือว่าจะเป็นผัวป้าเขาโอเค เราเจอคุกกี้แล้วนะครับผม เอาไป โอ้เชิดโอ้อีป้ามึงใจเย็น อีเหี้ย กูปะละกูปะละสัตว์ ปะละกูปะละ โอ้ยป้าตามไม่หยุดอีป้าตามไม่หยุดอีป้าตามไม่หยุดอีป้าอีป้ามึงใจเย็นอีป้าอีป้า ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน โอ้โหแล้วป้ายังไฮเทค เขาไม่ยอมมารถเข็นขึ้นมาด้วยนะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปอีก โอเค มันเป็นเรื่องง่ายๆไม่ได้ยากเลยเออ ตอนนี้เราไปขโมยคุกกี้อีป้ามาแล้วเราก็ต้อง หนีอีป้านะครับผมเพราะว่า อีป้าคงจะหวงคุกกี้อันนั้นมาก แน่ๆเลยนะครับผม โอเค ก็ ไปไหนต่อ โอเค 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 เอ่อเอ้ยอุ้ยกับดักอย่างเยอะอีป้าเนี่ยมัน กับดักไว้เยอะซะจริงๆ เฮ้ยมันมีให้ซ่อนอย่างนี้ผมว่าน่าจะมีประเด็นอะไรแน่ๆเลยนะ โอเคนะครับ เฮ้ย หูยกับดักอย่างเยอะ โอเค สวย มาเลยครับ อืม นี่ป้ามึงวางกับดักไว้เต็มบ้านเต็มเมืองขนาดเนี้ยมึงกลัวโจรขึ้นบ้านหรือยังไงวะ อีห่าเอ้ย มาเลยครับอืมอืม โอเค มันเราจะออกมาจากนอกบ้านได้แล้ว แล้วจังหวะนี้เราก็ต้อง ก็ต้องหนีสิครับน้องน้องไปละเอ้ย เอ้ยมาละเอ้ยเอ้ยกูไปไงอะเฮ้ย กูจุกกูจุก อีห่าอีป้าเอ้ย กูมองไม่เห็นอีห่า โอ้โหย หน้ามึงยังกระโตดลิง อีเหี้ย เอ้ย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  อีป้ามึงอยู่ไหนอือหือมาละ อีป้ามาละ อีป้ามาละอู้ อือหือจุกไม่ได้ โอเคเอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย เฮ้ยอีป้าใจเย็นอีป้าอีป้า อีป้ามึงเหนื่อยซะอีป้าเฮ้ย ใจเย็นๆนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะอีป้าเอ้าโอ้โหย มึงจะจับกูได้อีป้าเอ้ยกูแค่เอาคุกกี้ไปกินนิดหน่อย มึงก็ให้กูไม่ได้ อีห่า หัวอีป้าบังหมดแล้ว โอ้ my gosh มันไม่ให้เก็บเทียนหรอวะ มันให้ทำมันให้กูทำอะไรกันแน่วะเนี่ยกูยังงงเลย อีเชี่ยเอ้ย อีป้าอีดอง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  อีดอง บากไกลเกินไปละ เฮ้ยไอ้ เฮ้ยสับริกตะ ริกตะสัมบะไรกุนเตชันตนาไตสา เอา แล้วมันให้ทำอะไร วะ มันนี้ผมทำอะไรกันนี้ ป้ามันเหนื่อยง่ายโอ้ โอเคโอ้เอา ไม่ใช่อ่ะ อะไรวะ
ปละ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 ไอ้สัตว์ ป้าใจเย็นครับป้าป้าใจเย็นเออคุยกัน
I've lost my glasses. Where are my glasses?
อ๋อให้ลงหลุม โอเค โอ้ แล้วเสียงใครกลวะ โอเค เราไปกันได้แล้วนะครับ แล้วมัน เสียงเชี่ยอะไรเนี่ย โอเคโอ้โหมีทางชั้นใต้ดินอีก ป้ามึงทำทางไว้ขนาดนี้เลยอ่ะ มึงเอาใครมา ขังไว้เนี่ยแค่คุกกี้นิดเดียว คุกกี้เท่าไหร่นะสามชิ้น มึงถึงจะทำขนาดนี้เลยอ่ะป้า เกินไป โอเคครับ เกินไปเกินไปนะป้า ป้ามันทำเกินไปนะจริงๆเนี่ย โอเค หลังจากนั้นผมก็จะขึ้นบันไดนี้ไป อ่าฮะ นี่ไปแล้วอ๋อ ขึ้นบันไดอย่างหล่อเท่เฟี้ยวเงาะ นี่มันไม่ใช่บ้านแล้วนี่มันปราสาทชัดๆเลยครับ อาจจะไป อ๋อกระโดดไป แล้วไอ้เหี้ยนี่มันต้องมีกับดักแน่ๆเลยอุ้ยเชี่ยแล้ววะ เชี่ยอะไรอ่ะอู้ช้ำใบก็ตันไตสตาร์ไตกระตันตันไปตอกโกจินใจโกกันจีกากูรินติกาโตเชไตชิโกเรงกากูเบงไกโชยี วิญญาณ กิมเบ กูรินติเรตสุรกิริช โอ้ย แล้วกู ไม่รู้ เอ้ยมึงมึงมาไงอีบ้าเอ้ยมึงใจเย็นอีบ้า โอ้เอา แล้วมึงเจอกูได้ไงป้า มึงตาดีจังวะ เอาละสัตว์ จูออฟเดอะคิงกูจูออฟเดอะคิงอยู่ โอเคจูกมาจูกจูออฟเดอะคิงมา เนี่ยซะเนี่ยซะสัตว์เฮ้ยมันมันฉลาดมันฉลาด
Granny's coming to get you.
อ๋อสวยสวยติดบั๊กดิติดบั๊กอ๋อติดบั๊กอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
Granny's coming to get you.
อ๋อป้าป้ายังไงครับป้า
Yes, Granny!
โอเค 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 ไป ลง ลงชั้นใต้ดิน ไป โอ้ โดนหนามทิ่มแทง แต่ไม่เป็นไร โอเค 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 โอ้ยเจ้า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 อาจจะไปเฮ้ยอ่า ถ้ามันซับซ้อนจริงอ่า เอาไปจะอ่ะเฮ้ยกูแตกกูแตกเลย ยี่ไป เอาไปเอาไปเอ๊ะ ตายเริ่มใหม่นะตายเริ่มใหม่นะอ่ะใช่ อู้อร่อยกันแต่ชงกันแต่สตระกะดา ไปแล้วครับอืม สวยงาม ผมว่า น่าจะได้เจออีป้า อะไรอ่ะ อ๋อนี้ บอร์ด นี่เฉยๆหูชั่นไตก็ชะเอ้ย เฮ้ยมีรถ รถมาสแตงส์ กูชิแปงกูชิแปงส์ เอาว่ะโอ้โห แล้วโคตรแรงโคตรแรง แล้วมันโคตรแรงเลย ไปนะครับอืม
นี่ก็เป็น รถซื้อแกงจะแปลงได้ในยังไงนะครับผม
รถรถซื้อแกงจะไปแรงได้ไงชนตูดอะ
อืม อ่ะอ่ะจะอับอืมอายุแกงกายสูดินตา
ไปครับ อืม รถซื้อแกงจะแปลงได้ไงอ่ะ
อ๋อจะโอ้อ่ะ อ๋อ มันก็คือรถซื้อแกงจะเป็นแรงได้ยังไงอะรถพี่เองอะน้อง อ๋อเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันนะครับผมเออ ไปอย่างหล่อเท่นะ เดี๋ยวรถแรงรถแรงรถแรง โอ้ยจ้า อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว กูป้ามึงทำทางขนาดนี้นี่ คือมึงแบบ กะจะไม่ให้คนแบบ ออกเลยใช่ไหมเนี่ย อ่า แล้วก็ลงมาเปิดประตู เหมือนจะเจอป้าในเร็วๆนี้ อ๋ออาจจะ เฮ้ย ป้ามึงเกินไปปะ อู้ใช่ไกกูเรนไตกันนาชันไตปะ โหแล้วก้อนหินเป็นแบบสีดำด้วยนะ ไปครับ ชิวๆ บอกเลยว่าชิล ชิลมาก ชิลมาก
Yeah.
ไปครับ อู้ฉันใต้กัน ก้นเจนใต้รันใต้ตัดสั้น โอเค มาถึงในด่าน คุกกี้ซูก้า เออ เอาว่ะ เอาละครับ ตอนนี้ เราต้อง
Granny's coming to get you.
ฆ่าอีป้านะครับ มาอีป้ามา อีป้ามา ป้า อุ้ย อยู่ดีเสียงเพลงก็ มัน
Granny's coming to get you.
เอาครับ อีป้ามา ป้ามา มาเลย ให้ให้ให้ร้อยตัวยังได้เลย แล้วก็ชนะอีป้าไป แต่มันยังไม่จบว่ะ เราต้องไปกันต่อ ขึ้นสะพานไหมครับ Oh my gosh โอเค ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โหใช่ไกโกเรนไนชัตตา อันนี้คือจบแล้วหรือเปล่า โอเค ก็น่าจะเป็นตอนจบแล้วนะครับผม ก็ ตอนจบเนี่ย เราก็ได้คุกกี้มากินอย่างสบายใจนะครับผม ก็เป็นอันว่าจบ ด่านนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้ามาติดตามนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เราไว้เจอกันนะ เด็กๆ